ครับ สวัสดีนะครับ ในคลิปการบรรยายตอนนี้นะครับ ผมจะมาคุยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ 6 ข้อหรือว่า 6 งอที่ต้องหลีกเลี่ยงเพื่อการเทรดที่ดีขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้เป็น หัวข้อที่ผมนำมาจากการอธิบายหรือว่าการพูดเมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้านะครับ มีโอกาสได้ไปคุยกับน้องๆเทรดเดอร์แล้วก็เหมือนกับแชร์ประสบการณ์นะครับในช่วงปีแรกนะในการที่เข้ามาเทรดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ข้อคิดนะครับ หรือว่ากฎเบื้องต้นนะที่เรียกว่า 6 งองูเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นคำแนะนำหรือคำสอนนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้มาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มต้นในการเทรดนะครับ แต่จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นเทรดเดอร์แบบที่เรียกว่าจริงจังนะครับเขาเป็นสายเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเหมือนกึ่งๆนักลงทุนนะครับ แต่ก็เป็นคนที่ดูเรื่องของการใช้ราคาการใช้กราฟต่างๆเป็นสายไฮบริดก็แล้วกัน เพราะว่าพี่ท่านนี้อายุมากแล้วนะครับ แต่เขาอยู่ในตลาดตั้งแต่ช่วงผมเริ่มต้นเทรดเนี่ยเขาก็อยู่ในตลาดมา10กว่าปีนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นเหมือนกับท่านหนึ่งแหละที่ผมยกว่าให้เป็นอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่ให้คำแนะนำในช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับคำแนะนำของท่านเนี่ย มันเรียบง่ายมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ประยุกต์ใช้ได้ทั้งการเป็นนักลงทุนหรือว่าการเป็นเทรดเดอร์นะครับ ดังนั้นผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ ก็เลยอยากจะนำมาแชร์นะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยหลักการ 6 งองูเนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วยงองู 6 ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ย ก็คือคำว่าโง่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าพอเราพูดถึงคำว่าโง่นะครับ พอเราพูดถึงคำว่าโง่นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนความหมายในการเตือนใจเรานะครับ ให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้อง หนีนะครับ หรือว่าออกห่างจากความไม่รู้นะครับ หรือว่าความรู้ไม่จริงและรู้ไม่ลึกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคำแนะนำที่ผมว่ามันดีมาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้อะไรมาแบบครึ่งๆกลางๆนะครับ หรือว่าจับประเด็นแบบเท่ๆที่มาจากอะไรแบบสั้นๆฉาบฉวยเนี่ย บางทีมันใช้ได้ไม่จริง หรือว่านำไปใช้แล้วมันไม่ดีไม่เหมาะสมนะครับ มันก็ตามมาด้วยผลร้าย หรือว่าตามมาด้วยการเกิดการขาดทุนนะครับ เราจะเจอเยอะนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของกลยุทธ์ในการเทรด เครื่องมือในการเทรด เครื่องมือเทคนิคอะไรต่างๆนานา ถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าเราไม่รู้เพียงพอนะครับ แล้วนำไปใช้ด้วยความไม่รู้นั้นน่ะ มันมักจะตามมาซึ่งการขาดทุนเสมอนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีมากในการเตือนตัวเราไว้นะครับ ว่าจะใช้อะไร จะใช้แบบไหนเนี่ยครับ จำเป็นที่จะต้องศึกษาให้มันถ่องแท้ แล้วก็รู้ให้มันจริงก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ บางทีเรารีบเกินไปก็ไม่ส่งผลดีนะครับ ข้อที่2คือคำว่างมงายนะครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคำสอนที่บอกว่า เราควรที่จะคิดก่อนที่จะเชื่อนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราเชื่อแบบไม่คิดเนี่ย บางทีเราติดกับคำพูดของคนอื่น หรือว่าคำโน้มน้าวที่มาจาก คนที่ต้องการจะ เชียร์ให้เราซื้อหุ้นนะ เชียร์ให้เราลงทุนในเหรียญ Cryptocurrency เชียร์ให้เราทำนู่นทำนี่เนี่ยมันมีอยู่เยอะมากนะครับ บนโลก โซเชียลมีเดียหรือว่าบนเว็บไซต์บน ที่ต่างๆนะครับ ดังนั้นการที่เรามีหลักการของเราเองคือเราฟังได้นะครับเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เราฟังมาเราต้องคิดก่อนนะครับ หรือว่าวิเคราะห์ก่อน หรือแม้กระทั่งบางอย่างเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม หรือว่าเราคิดวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเกิดว่ามันไม่มีความสมเหตุสมผลเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปเชื่อตามคำโน้มน้าวนะครับ บางทีเราฟังคนอื่นหรือว่าโอ๊ยคนนี้โหพูดออกมาแล้วมีคนติดตามเป็นหมื่นเลยน่าเชื่อถือจังอะไรแบบนี้ครับมันไม่พอนะเพราะบางเรื่องข้อความหรือแม้กระทั่งคำพูดที่มีการพูดออกมานะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือศึกษาให้เข้าใจ แล้วก็วิเคราะห์ให้มันดีก่อนที่จะเชื่อนะครับเพราะบางครั้งเราจะเจอฮะเชื่อไปแล้วไปทำตามเนี่ยบางทีมันเกิดความผิดพลาดนะครับหรือเกิดผลลัพธ์ตามมาที่ไม่ดีได้เยอะนะครับบ่อยครั้งเราจะเห็นว่าบางข้อความมันออกมาด้วยความที่เรียกว่ามีเรียกว่าเหมือนมี มูลเหตุจูงใจนะครับ เช่นเชียร์ให้คุณไปซื้อหุ้นซื้อเหรียญ crypto นะครับ แต่ปรากฏว่า พอเขาซื้อได้เขาอะไรได้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่มีการ พูดเพิ่มเติมหรือว่าไม่มีการให้ข้อมูลออกมานะครับ ดังนั้นพอเราไปซื้อแล้วบางทีก็ไปติดดอยบ้าง ซื้อแล้วก็ขาดทุนหนักบ้างนะครับ ปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอะไรนะ ข้อที่3นะครับคือเรื่องของความงงงวยนะครับจริงแล้วงงงวยเนี่ยจริงมาพร้อมกับคำว่าสงสัยและสับสนนะครับเพราะจริงๆแล้วบ่อยๆเราจะเจอเยอะเลยนะบางทีเนี่ย เราอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเราสับสนนะครับเช่นซื้อไปปุ๊บ ราคาก็ขึ้นไปหน่อยแล้วก็ลงขาดทุนหนักหรือว่าเห็นเซียนคนนั้นก็ซื้อกูรูคนนั้นก็เชียร์ว่าดีทำไมเราซื้อปุ๊บผลประกอบการก็ดีราคากลับลงอะไรเงี้ยหรือว่ากลับขาดทุนหรือแม้กระทั่งบางครั้งเราใช้กลยุทธ์ตามเซียนตามกูรูทำไมมัน ไม่เห็นเป็นแบบนั้นหรือว่าเป็นแล้วเนี่ยมันไม่ได้กำไรตามที่เขาโชว์หรือเขาเชียร์กันนะครับและสิ่งหนึ่งที่เราจะพบคือบางทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเลือกซื้อสินทรัพย์ซื้อหุ้นซื้อเหรียญ crypto หรือว่าแม้กระทั่งการใช้กลยุทธ์ในการเทรดใช้เครื่องมือเทคนิคก็ตามเนี่ยครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรากำลังสับสนอยู่นะครับเหมือนบางคนอาจจะเป็นอยู่ในตอนนี้นะผมแนะนำว่าจริงแล้วควรจะต้องหยุดนะครับแล้วก็หาความรู้และหาข้อมูลให้มันชัดแจ้งนะครับเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจจนมันกระจ่างแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราข้ามหรือว่าผ่านมันไปได้แต่สิ่งที่ผมเจอเยอะนะกับหลายคนที่ผมรู้จักหรือว่าที่เคย พบปะเนี่ย บางคนพอมีความรู้สึกงงงวยสับสนเนี่ยบางทีกลายเป็นว่าเราขาดความมั่นใจหรือบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากที่จะใช้เวลาหรือว่าไม่อยากที่จะลงเพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นบางทีเราไปนั่งเรียกว่าหาทางลัดเช่นเราไปหาคนอื่นมาให้ช่วยหาคนอื่นหรือไปฟังคนอื่นพูดเนี่ยบางทีมันทำให้ความสับสนความสงสัยมันยิ่งแย่เข้าไปอีกนะฮะเพราะถ้าเกิดเราไม่หยุดเราไม่หาความรู้อย่างจริงจังหรือว่าไม่หาคำตอบในประเด็นสงสัยนั้นอย่างจริงจังเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถจะก้าวข้ามไปได้แล้วเชื่อเถอะครับว่าในการเทรดนะบางทีเนี่ยบางเรื่องบางประเด็นที่คุณสับสนสงสัยเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะหนีมันไปในช่วงนี้นะครับแต่เมื่อจุดจุดหนึ่งมันเวียนมาบรรจบอีกครั้งคุณก็ต้องเจอประเด็นเดิมคำถามเดิมหรือว่าข้อสงสัยเดิมอีกนั่นแหละดังนั้นผมถึงได้เล่าจากประสบการณ์ตรงแหละที่ผมเทรดมา หลายปีนะครับ คือบางเรื่องบางอย่างที่คุณเจอแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยพยายามจดมันไว้แล้วก็ใช้เวลาในการหาคำตอบครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ตามคุณหนีมันไม่พ้นนะคุณจะต้องเจอกับมันอีกรอบหนึ่งอีกครั้ง ถึงแม้คุณจะบอกว่าเอ้ยไปถามคนนั้นแล้วเขาบอกแบบนี้ไปถามคนนี้เขาบอกแบบนั้นบางทีเนี่ยนะครับถ้าเราไม่หาให้มันกระจ่างอย่างแท้จริง หรือว่าเข้าใจด้วยตัวเราเองอย่างแท้จริงเนี่ยบางทีมันก็จะข้ามตรงนั้นไปไม่ได้นะครับ ข้อที่4นะครับเป็นอีกงองูหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่างี่เง่านะครับ งี่เง่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายความว่าบางทีเราก็ทำไปตามใจตามอารมณ์นะครับ ซึ่งอันนี้อันตรายมากนะเพราะว่าในการเทรดหรือในการลงทุนก็ตามเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ทำตามแผนตามระบบเนี่ยคุณทำไปตามอารมณ์ในภาวะความโลภความกลัวหรือว่าอารมณ์ที่มันถูกกระตุ้นนะจากตลาดจากพฤติกรรมราคาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันพาเราให้ขาดสติแล้วขาดเหตุผลเนี่ยมันก็ตามมาซึ่งการตัดสินใจที่ผิดพลาดเยอะนะครับคุณจะเจอหลายครั้งในบางกรณีนะเช่นเราซื้อหุ้นก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะทำให้เราเสียโอกาสเราต้องรีบซื้อไปก่อนหรือบางครั้งเราซื้อเหรียญ Cryptocurrency ก็เหมือนกันเรา FOMO นะครับเราพยายามจะรีบเข้าไปซื้อสุดท้ายก็ราคามันก็ลงเละเทะเราก็ไม่ได้กำไรแถมต้องขาดทุนหนักอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นในภาวะบางอย่างแบบนี้นะฮะที่มันมีอารมณ์เป็นตัวนำหรือบางครั้งเราเห็นราคามันมีความน่าสนใจแต่เรากลายว่าเรากลัวเราไม่กล้าตัดสินใจตามระบบอย่างเงี้ยนะฮะที่มีสัญญาณซื้อมาแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียโอกาสได้ดังนั้นการที่เราทำอะไรก็ตามโดยเราใช้อารมณ์นะมันมักจะไม่ใช่เกิดการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นถ้าเราใช้ระบบในการเทรดหรือว่าเรามีแผนในการเทรดที่ดีเนี่ยอย่างน้อยนะครับมันก็ทำให้เรามีตัวที่จะเป็นตัวยึดเหนี่ยวหรือว่าเป็นเหมือนตัวที่นำพาเราไปสู่การตัดสินใจที่มันมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องถูกทุกครั้งนะครับพูดบ่อยๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยมักจะเชื่อว่ามีระบบเทรดแล้วยังไงก็ต้องแม่นยำต้องไม่ผิดความจริงไม่ใช่ฮะมันก็มีความสามารถที่จะ ได้ทั้งส่วนที่เรียกว่าถูกหรือว่าได้กำไรแล้วก็มีโอกาสที่จะผิดได้เสมอเพราะว่าตัวข้อมูลของพฤติกรรมราคาเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนหรือว่าความผันผวนอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นการที่คุณจะถูกทุกครั้งเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าถึงแม้จะถูกไม่กี่ครั้งหรือว่าถูกในระดับหนึ่งเนี่ยครับมันก็สามารถที่จะบริหารให้เกิดประสิทธิภาพในระยะยาวหรือผลรวมที่เกิดขึ้นได้ที่ดีที่เกิดขึ้นได้นะครับ ข้อที่5นะครับเป็นงองูอีกตัวที่ ใช้คำว่าง่อยนะครับหรือพูดง่ายๆคือเป็นตัวแทนของความขี้เกียจนะครับคือบ่อยครั้งเนี่ยเราเจอเยอะบางทีบางคนอาจจะเป็นพาร์ทไทม์ นะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำไปด้วยแล้วก็เข้ามาลงทุนเข้ามาเทรดไปด้วยบางทีมันก็มีความรู้สึกว่าขี้เกียจไม่อยากทำอะไรครับแต่จริงๆแล้วมันเหมือนการแลกหรือการ trade off นะฮะดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะเก่งนะฮะหรือว่าคุณอยากที่จะ อยากจะรวยเนี่ยครับสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องแลกมาคำว่าแลกมาหมายความว่าคุณก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจังต้องใช้เวลาในการศึกษาใช้เวลาในการเรียนรู้ในการฝึกฝนนะครับซึ่งพวกนี้คือสิ่งที่เรียกว่าถ้าเราไม่ลงมือทำจริงจังเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่คุณจะเก่งนะมันอย่าไปคิดว่ามันจะมีทางลัดหรือว่ามันมี โอกาสที่จะไปเจอทางลัดพิเศษที่รออยู่ในอนาคตนะครับเพราะยิ่งคุณวิ่งแสวงหาพวกนี้มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งกลายเป็นเหยื่อของคนที่เขาหาประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ควรจะเตือนตัวเองดังนั้นการที่เราลงมือทำอย่างจริงจังนะครับเราฝึกฝนเราเรียนรู้อย่างมากเพียงพอเนี่ยมันก็ทำให้เราพัฒนาได้มากขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่าการจะเก่งเนี่ยอ่านหนังสืออย่างเดียวฟัง YouTube อย่างเดียวหรือว่าหาข้อมูลอย่างเดียวมันไม่พอนะครับมันต้องลงมือทำด้วยเสมอต้องเก็บชั่วโมงบินในการเทรดในการตัดสินใจในช่วงเวลาที่มีแค่ตัวคุณนะครับกับตัวของตลาดที่คุณจะต้องตัดสินใจในการเทรดต้องเผชิญหน้ากับภาวะของตรงนั้นและยิ่งถ้าคุณเก็บชั่วโมงบินได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นหรือว่าทำเราพัฒนาขึ้นไปเองเพราะบางเรื่องบางอย่างที่คุณฟังไม่ว่าจะฟังผมพูดฟังคนอื่นพูดหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ดีนะครับมันก็เป็นเพียงแค่ว่าส่วนประกอบนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องตกผลึกด้วยตัวเราเองแล้วก็ต้องสามารถที่จะต่อยอดด้วยตัวเองให้ได้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการพัฒนาหรือว่าเกิดความยั่งยืนในอนาคตนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับคำว่าง่วงนะครับยิ่งคำนี้ตอนนี้พี่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันดูแบบไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่นะแต่ในความเป็นจริงพอเราเป็นเทรดเดอร์หรือว่าเราจะต้องเข้ามาอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกเหนื่อยล้านะครับหรือว่าเราขาดพลังหรือร่างกายไม่พร้อมเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคอย่างมากแล้วก็จะกลายเป็นความผิดพลาดนะฮะซึ่งบ่อยครั้งเนี่ย บางคนอาจจะเจอนะโดยเฉพาะคนที่เป็นเทรดเดอร์สาย scalping หรือว่า day trading เนี่ยบางทีคุณเทรดสินค้าอย่าง forex หรือว่า Cryptocurrency ในช่วงกลางคืนนะครับบางทียิ่งคุณเหนื่อยมากยิ่งคุณมีความล้ามากนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นปัญหานะครับแล้วก็บางทีมันตามมาซึ่งความผิดพลาดหรือว่าหายนะได้เลยนะซึ่งอันนี้ผมต้องบอกไว้ว่ามันไม่ใช่แปลว่าเรา day trade ไม่ได้หรือว่าเราจะ scalping ไม่ได้หรือเราจะทำควบคู่ไปกับการทำงานประจำไม่ได้ไม่ใช่นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะทำแบบนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีการฝึกฝนร่างกายนะครับให้มีการรักษา energy นะเช่นบางคนอาจจะมีการออกกำลังกายอย่างประจำนะแล้วก็มีการนอนพักเช่นการใช้การ nap การ nap ก็คือการนอนในช่วงเวลาสั้นๆนะเช่นอาจจะ nap ระหว่างพักสัก30นาทีถึง 15 ถึง 30 นาทีอะไรเงี้ยนะครับเพื่อทำการรักษาพลังงานหรือว่าทำให้เกิดการเรียกว่า ชดเชยนะครับในแง่ของความเหนื่อยล้านะหรือบางครั้งเนี่ยเราจะพบว่าบางทีเนี่ยครับถ้าเราใช้วิธีการเทรดหรือว่าระบบเทรดบางอย่างที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วมันทำให้เราเหนื่อยล้าเกินไปนะเช่นบางคนทำระบบเทรดประเภทที่เป็น active trading นะครับหรือว่าใช้กลยุทธ์ที่มันเทรดแล้วต้องมีการ โฟกัสอยู่หน้าจอแล้วก็ต้องตัดสินใจแบบไปตาม market volatile หรือว่าตามภาวะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนะครับ เช่นอาจจะนั่งจ้องหน้าจอแล้วก็ต้องตัดสินใจแล้วบางทีร่างกายเรามันเหนื่อยเกินไปแบบนี้นะบางทีเราก็ต้อง เรียกว่าต้องปรับปรุงนะครับ ว่ากลยุทธ์นั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่เหมาะกับตัวเรา หรือว่า มันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ดีเต็มที่ หรือว่ามีประสิทธิภาพเต็มที่ และเมื่อมันสะสมสะสมไปนานๆนะครับ มันกลายเป็นว่ามันทำให้เกิดความผิดพลาดทำให้เกิดการขาดทุน หรือบางทีมันวืบเดียวนะฮะขาดทุนหนักกลายเป็นว่ามันก็อาจจะทำให้ยากในการต้องกู้เงินกลับมา หรือว่าต้องทำเพื่อชดเชยผลการขาดทุนที่ผิดพลาดครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกเอาไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะพัฒนาระบบ นะครับ หรือว่าวางกลยุทธ์ในการเทรดหรือแม้กระทั่งการออกแบบเรื่องของการจัดการการเทรดในส่วนตัวเนี่ยครับ มันจำเป็นที่จะต้องมองในเรื่องของตัวเราด้วยนะครับ ว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนที่เราจะบริหารได้ เรามีพลังหรือว่า energy ที่จะเหลือแค่ไหนในการเทรด เพราะเมื่อเราพูดถึงในแง่คนที่ทำ part time trader นี่ครับ บางทีเราทำงานประจำกลับมาก็เหนื่อยแล้ว หรือว่าบางทีเราต้องกลับมาเพื่อดูแล ครอบครัวต้องทำนู่นทำนี่กิจวัตรประจำวันในบ้านเนี่ย มันก็ทำให้หมดเวลาไปเยอะหรือหมดพลังไปเยอะแล้วนะครับเมื่อเวลามันอาจจะเหลือสักไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดพลังเรามันเหลือน้อยแล้วเนี่ยบางทีเรามานั่งเทรดไปสับประงกไปหรือว่า เทรดไปง่วงไปมันก็ไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันบางคนที่เป็น full time trader เนี่ยอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยแต่คุณใช้เวลาไปกับการทำกิจกรรมที่เรียกว่ามันกินพลังงานนะมันก็ไม่ดีนะ เช่นบางคนนอนดึกนะครับ นั่งเล่นเกมออนไลน์ทั้งคืน นั่งดูซีรีส์ทั้งคืน แล้วตื่นมาเทรดตอนเช้าบางทีมันก็เหนื่อย หรือว่ามันก็ไม่มีความเรียกว่ามีพลังเพียงพอในการที่จะ active เพื่อให้ทันกับจังหวะของตลาดแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องเช็คตัวเอง แล้วก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองมีพลังเพียงพอที่จะเทรดหรือว่าที่จะสามารถจะให้เกิดการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการเทรดที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอจบนะครับคำแนะนำนะที่ผมเรียนรู้มาแล้วก็ถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่นะครับ เอามาแบ่งปันให้พวกเราทุกคนแล้วกันโดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นคำง่าย ๆ แต่จริงแล้วเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้คุณเทรดได้ดีขึ้น หรือว่าพัฒนาขึ้นต่อไปในอนาคต เพราะว่าบางเรื่องบางอย่างนะครับเราอาจจะมองว่ามันไม่มีอะไร เพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นเราอาจจะมองไม่เห็น แต่เมื่อเราถอยออกมาเนี่ยเราจะพบว่า มันกลายเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็กลายเป็นตัวหนึ่งที่มีบทบาทในการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือว่าการประสบความสำเร็จที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ยังไงหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ลองนำไปเรียนรู้ต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตจบการบรรยายไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ